จิ๋ว ปิยนุชโพสต์ซึ้งถึงนิวนภัสสรหลังต้องเป็นศิลปินเดี่ยวครั้งแรกในรอบ 20 ปี หลังจบคอนเสิร์ตใหญ่งานแกรมมี่ XRS Hit 100 CONCERTS โดยสองสาวดูโออย่างนิวนภัสสรภูธรใจและจิ๋ว ปิยนุชเสือจงพรูก็ขึ้นโชว์เสียงร้องทรงพลังด้วย หลังจากจบงานคอนเสิร์ตทางฝั่งสาวนิวที่กำลังเตรียมตัวเป็นคุณแม่ก็ได้ประกาศลาวงการเพื่อเตรียมตัวคลอดลูกและเป็นคุณแม่ป้ายแดงเต็มตัวล่าสุด สาวจิ๋วได้ออกมาโพสต์รายยาวอ่านแล้วทำให้ซึ้งโดยมีข้อความว่า 20 ปีนิวกับจิ๋วจิ๋วกับนิว NJ 2546 2566 แต่รู้จักกันนานกว่านั้นนะ แต่ในนามความเป็นนิวจิ๋วคือ 20 ปี เดินมาไกลมากสำหรับก้าวแรกจนถึงวันนี้ และก็เป็นวันที่เติบโตอีกปีของการเปลี่ยนแปลง รู้ว่าเธอชอบเสมอแหละเวลาที่ได้จับไมค์และร้องเพลงด้วยกัน ขึ้นเหนือล่องใต้ไปทุกทิศตัวฉันเองก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะ มิตรภาพความเป็นนิวจิ๋วก็ยังอยู่แบบ 100% ฉันก็จะทำหน้าที่นักร้องที่พวกเราลุยกันมาเกิน 20 ปีก็จะทำมันต่อไป มันยังอยู่ในสายเลือดของเรานี่แหละ แม้ว่าจะต้องถึงเวลาที่ยืนร้องเพลงคนเดียวบ้างเริ่มอะไรใหม่ๆอีกครั้งบ้าง นิวเตรียมพร้อมและให้เวลากับลูกน้อยของนิวได้เลยนะใช้เวลากับความเป็นคุณแม่มือใหม่ให้เต็มที่เลยนะ ไม่ต้องกังวลอะไรว่าจะต้องเปลี่ยนบทบาทความเป็นดูโอของเราไป หรือต้องปล่อยมือฉันไปเพื่อนคนนี้แกร่งมาก และรับมือได้เสมอวันข้างหน้าของหนทางเราไม่รู้ว่าเราจะเจอและขีดเขียนอนาคตของเราไปยังไง แต่ทุกอย่างจะจัดสรรก้าวใหม่ยังลงตัวให้เราเสมอจริงๆ พวกเราสื่อสารกันตลอดนะคะในการเปลี่ยนแปลงนี้ แต่อยากจะอัปเดตไปถึงคนที่รักและสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดนี่เป็น chapter ใหม่ในการทำงานที่อาจจะต่างไปจากเดิมในสายตา แต่นิวจิ๋วก็คือนิวจิ๋วนะคะ แต่ก็คือเป็นนักร้องได้ทั้งสองคนนะ ตอนนี้เป็นจิ๋ว ปิยนุชไปสักพักนะ